โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สาขา บิ๊กซีนะครับผม สำโรงนะครับผม สำโรงจัมโบ้นะที่เขาเรียกกันนะครับผม ก็ สาขานี้นะครับ เขาบอกว่านะครับ เป็นสาขาที่ ปราบเซียนนะครับ เป็นสาขาที่ปราบเซียนใครเข้ามานี่ต้องแบบ ครั้งแรกนี่ต้องมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าต้องมีการผิดพลาดอะไรกันเกิดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรานะครับ นี่น่าจะเป็น ไม่รู้รถใครนะครับ เราไปนี่ก่อน เข้าได้8 โมงใช่ไหมพี่ เดี๋ยวจะพาไปดูเหลี่ยมตรงที่เข้ายากๆนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มันโล่งเลยครับ พอเรามานะฮะ พอเราวิ่งเข้ามานะครับ เราต้องเลาะซ้ายนะครับ อันนี้คือผมก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่ได้ยินคนอื่นเขาพูดนะครับ เราต้องเลาะซ้ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผม ใช้ ในการ เข้าสาขาเป็นประจำเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีรอยล้อนะครับ รอยล้อเนี่ยซึ่งเป็นถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย จากประสบการณ์นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่แถวๆนี้ครับ เขาจะไม่มาวิ่งอย่างนี้หรอกครับเนี่ยสังเกตดูฝาท่อระบายน้ำอะไรเงี้ยมันจะเหมือนมันจะใสๆครับ มันจะเป็น คืออันนี้คือแบบเดาแบบ จากประสบการณ์ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับผม อันนี้ก็ฝากคนที่แบบว่ามาขับรถใหม่ๆด้วยนะ มันต้องแบบสังเกตอย่างนี้นะครับผม มันจะเป็นรอยแบบ รอยล้อนะครับ รอยล้อของรถบรรทุกเนี่ยมัน จะเห็นได้ชัดนะครับผม มันจะเห็นได้ชัดมากนะครับผม ก็สังเกตกันดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม พอมาถึงตรงนี้เขาเริ่มแบบแอบซ้ายแล้ว คือแบบแอบสุดๆแล้วนะฮะ เนี่ย สังเกตดูถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยเขาคงไม่แอบอย่างนี้แหละครับ เขาคงไม่แบบชิดขนาดนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็เห็นไหมนะครับ เริ่มเห็นรอยแล้วฮะ เริ่มมีการบิดตัวแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะไม่แคบเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่แคบเท่าไหร่นะ จังหวะมันอยู่ตรง นู้นครับ จังหวะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ระหว่างนี้ จากนี่มานี่ก็ประมาณน่าจะ6 เมตรครับ 6 เมตรก็ถือว่า ตีวงได้ไหมมันก็ตีวงได้ครับ แต่ว่า เห็นไหมรอยดำๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ยังมีคนเบียดเลยนะฮะตรงนั้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นรถที่มาส่งของเป็นรถเทรลเลอร์ หรือว่า เป็นรถเล็กนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยครับ ถ้าเรานะครับถ้าเราไม่เคยไปหน้างานนะครับถ้าเราไม่เคยไปหน้างานนะให้เราสังเกตนะครับรอยล้อนะครับ รอยล้อนะครับว่าเขาตีวงแบบไหนนะครับว่าเขาตีวงแบบไหนถึงจะพ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาตี อันนี้คือ สังเกตดูมันจะมีหลายเส้นอยู่นะครับ ล้อหน้านี่มันจะดูง่ายเพราะว่าล้อหน้านี่มันจะแบบมันจะแถไปนะครับมันจะแถนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม อันนี้คือเป็นยางหางนะที่สะบัดไปนะครับนี่ถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นรอยยางนะครับผมรอยยางของรถบรรทุกซึ่งรอยยางรถเล็กรถเก๋งรถกระบะเนี่ยไม่มีทางที่จะปรากฏแบบนี้ครับต้องเป็น น้ำหนักระดับ 30-40 ตันนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ การตีวงนะครับดูการตีวงล้อหน้านะฮะ นี่ครับการตีวงล้อหน้าเรายืดให้สุดเลยครับยืดเท่าที่จะยืดได้นะครับเพราะดูเหลี่ยมแล้วนะฮะดูจากเหลี่ยมแล้วนะฮะ เราสมมุติว่าเราวิ่งมาใช่ไหมเราเลาะซ้ายมานะครับเลาะซ้ายมาเลาะซ้ายมาเรื่อยๆนะครับเลาะซ้ายมาเรื่อยๆเลาะซ้ายมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้นะครับล้อหน้ารถเราเนี่ยมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็เราลองเล็งดูนะครับ ลองเล็งดูนะครับว่ามัน จะพ้นตรงนู้นไหม แล้วก็พอเราตีวงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะลัดเข้าลัดเข้าลัดเข้าตรงนั้นลัดเข้าตรงนั้นพอเราเหวี่ยงหัวไปนู่นนะฮะพอเราเหวี่ยงหัวไปนู่นปุ๊บเหวี่ยงไปเหวี่ยงไปปุ๊บถ้าไม่พ้นตรงนู้นนะฮะตรงนู้นก็คือเป็นจุดบอดอีกตรงหนึ่งที่คนส่วนใหญ่จะโดนกันนะฮะคนส่วนใหญ่จะโดนตรงนั้นนะฮะส่วนมากตรงนั้นที่จะโดนก็คือเป็นหัวตู้นะฮะผมเป็นหัวตู้ที่ว่าเวลาที่มันพับแล้วเนี่ยตู้มันจะโดดออกไปนะครับมันจะโดนตรงนั้นนะจะโดนตรงนั้นนะครับผม ส่วนฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวานะครับผมมันก็จะไปเบียดกับไอ้ตรงนั้นครับผม มันก็จะไปเบียดตรงนั้น แต่เวลาที่เราระวังฝั่งซ้ายเนี่ยเราระวังฝั่งขวาเนี่ยเราจะโดนฝั่งซ้ายนะครับเพราะฝั่งซ้ายนี่บางทีเนี่ยเราคิดว่ามันไม่โดนนะแต่จริงๆมันมีรอยนะครับการมีรอยก็บ่งบอกเราอีกอย่างหนึ่งคือว่า คนอื่นเขายังโดนเลยถ้าเกิดเราเข้าเหลี่ยมเนี้ยเราก็จะโดนเหมือนกันนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับเป็นจุดให้เราระวังมากๆเลยนะครับถ้าเกิดมีรอยแผลแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ไปดูแผลนะครับ นี่นะครับเราตีวงยืดหน้ามายืดหน้าให้สุดเลยครับ ยืดหน้าให้สุดเลยนะฮะยืดหน้าบางคนเห็นไหมฮะยืดหน้ามาจนถึงขนาดนี้เลย นะ นี่นะครับ ดูจากรอยนะครับ จากรอยการตีวงนะครับ บางคนนะครับตีวงยืดมาถึงนี่นะฮะยืดมาแล้วก็เอาหัวพับเข้าไปครับ พอหัวพับเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะสันตู้นะครับ สันตู้เนี่ยพอเราหัวเราขึ้นไปได้ล้อหน้าเราขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ย ล้อหน้าเราขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้นะครับหัวตู้ของเรานะครับจะโดนตรงนี้นะฮะ เราต้องระวังให้ดีนะครับหัวตู้เราจะโดนแล้วก็ไถไปสังเกตดูว่าพอมันโดนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะถอยถอยก็ถอยไม่ได้ มันต้องดันขึ้นไปครับมันต้องดันขึ้นไปเรื่อยถ้าถอยก็ถอยได้แต่ว่า ถ้าขึ้นไปไถขึ้นไปเลยเนี่ยมันก็จะ ไถไปเลยครับเพราะว่าตรง ถ้าเกิดว่าตู้เนี่ยนะครับ ตู้เนี่ย พอมันชนเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะ ขึ้น slope เลยพอไอตัวข้างล่างของตู้เนี่ย มันก็จะเป็นเหล็กที่แข็งมากๆนะครับผมถ้ามันเกยไปได้อย่างนั้นได้เนี่ยแล้วถ้าล้อเราไม่เหินนะเราไม่ฟรีนะครับเราก็สามารถที่จะลากขึ้นไปได้เลย แต่ว่าตู้ก็จะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยครับก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ก็แต่ว่าก็อยากให้ถอยกันนะครับผม นี่นะครับ เวลาขึ้นก็ระวังให้ดีนะครับบางทีมีเหล็กอะไรที่มันจะทิ่มแทงยางเราได้นะครับต้องดูดีๆหลายๆอย่างครับ นี่เห็นไหมครับรอยนะครับ เป็นรอยเบียดนะครับ นี่ นะ เป็นรอยเบียดนะครับถ้าเราขับมาแล้วเราเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยสงสัยจะโดนเบียดเยอะนะครับแล้วก็แบบ ไม่นิ่งเลยเห็นไหม นะฮะ ต้องสังเกตดีๆนะครับ คือเหลี่ยมมันจริงๆมันเป็นรถถ้ารถสามเพลาอ่ะถ้ารถสองเพลาก็เข้ายากอยู่เหมือนกันนะถ้าสามเพลาก็ เข้ายากเหมือนกันเพราะสามเพลามันจะวิ่งตามล้อหน้ามันค่อนข้างที่จะ วงมันก็ค่อนข้าง มันก็พอกันแหละนะฮะ แต่ว่าสามเพลาผมรู้สึกว่ามันจะขับง่ายกว่านะ นี่นะครับเหลี่ยม ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะ ตีวง แอบซ้ายให้สุดแอบซ้ายให้สุดแล้วตีวงนะครับตีวงยืดสุดเท่าที่จะยืดได้แต่อย่ายืดมากยืดให้พอดีนะครับ ถ้าเกิดเรายืดมากๆเราก็จะ เลี้ยวนี้ไม่พ้นนะฮะกันชนหน้าเราจะไม่พ้นเราก็ต้องจะได้โยกหน่อยนึง โยกหน่อยนึงแล้วก็แทงขึ้นมาใหม่ ถ้าเรารู้ว่ามันเกินไปเนี่ยเราดูจากวงตรงนู้นแล้วล้อหลังนะฮะว่ามันจะไม่โดนตรงนี้นะครับผม ให้เรานะครับผมให้เราหักหัวแรงๆเลยนะฮะหักพวงมาลัยแรงๆเลยหักกลับเข้ามานะครับผมแล้วค่อยหักออกมาทางนี้นะครับหักออกมาทางนี้นะครับหักออกมาทางซ้ายนะครับผม หักออกมาทางซ้ายเพื่อให้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันพ้นนะครับผมถ้าเราไม่หักแบบนั้นนะตรงนี้มันจะโดนนะครับถ้าเกิดเราหักหัวเข้ามาปุ๊บแล้วเราคืนเลยเนี่ยแล้วเราคืนเลยนะครับเราคืนเลยเราไม่ตรงไปก่อนเลยนะครับ เราคืนเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเรามาเลาะซ้ายเนี่ยไอหัวตู้ตรงนั้นอ่ะจะโดนครับจะโดนนะครับผมมันจะไม่พ้นนะครับผมนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ <coughs> มันก็ ไม่ยากหรอกครับแต่ว่า ต้องดูดีๆครับผมถ้าเป็นมือใหม่แต่ถ้าเป็นมือเก่ามีประสบการณ์แล้วก็อย่างผมเนี่ยผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันแต่ว่าผมมีประสบการณ์ขับ10ล้อขับรถพ่วงมาก่อน แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่แกแนะนำในเรื่องของหลักการไม่ใช่หลักการนะครับวิธีดูวิธีสังเกตนะครับผมว่าเราจะต้องเข้าหน้างานแบบไหนนะครับผมตรงไหนที่มันเป็นจุดบอดตรงไหนที่รถเนี่ยโดนกันเยอะๆโดนกันบ่อยๆนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยเข้าเนี่ยเห็นไหมจุด มีรอยดำตรงนี้มีรอยชนนะครับผม เอาดูกันอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรเยอะฮะ มันดูแล้วมันก็ไม่แคบหรอกครับ แต่ว่าด้วยวงเลี้ยวอะ เทรลเลอร์นะฮะ บางคนจะมีเบียดตรงนู้นเลย ไม่รู้ว่ารถเล็กหรือรถใหญ่ น่าจะเป็นรถเล็กนะ รถเล็กแบบว่าบางทีมาเจอกับรถใหญ่กำลังจะเลี้ยวพอดีก็เลยแบบแอบตรงนั้นก่อนอะไรเงี้ยนะ พอเรามายืนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นมุมเลี้ยวที่แบบหักศอกเลยนะ แบบเลี้ยวหักศอกเลย ตึกนี้ก็สูงมากเลยนะ โหสูงมากนะครับผม เนี่ย พอเรามายืนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ หัวเราจะมาจอดตรงนี้ เราก็เล็งเลยเฮ้ยพ้นเปล่าวะ ถ้าไม่พ้นยืดให้สุดเลย ยืดให้สุด ยืดให้สุดนะครับ ยืดไปนู่นนะครับ แล้วก็หักกลับเข้ามานะครับผม ถ้าเรายืดเยอะเกินไป ถ้าเราดูแล้วว่าล้อหลังเนี่ย มันพ้นแล้วนะครับผมกะว่านะเอ้ยน่าจะพ้นแล้วแหละนะฮะก็ยืดหัวดึงหัวกลับไปนู่นก่อน แล้วค่อยคืนหัวกลับไปทางซ้ายนะครับผม เพราะว่าเราเพื่อที่จะหลบไอ้ตรงนี้นะฮะ หลบตรงนี้นะฮะ จริงๆมันไม่สมควรมีหรอกตรงนี้นะครับผม มันน่าจะเอาออกหรือไม่ก็ทำต่ำๆหน่อยนะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับไปหารถกันครับ